บ้านข้าอยู่บนดอยเมฆหมอกลอยเต็มฟ้า อยู่กลางพงพนา อยู่ตามประสาคนดอย ข้าบ่รวยบ่จน บ่เป็นคนสับหอยเกิดเป็นคนบนดอย บ่ต้องคอยง้อใคร บ้านสู่อยู่ในเมือง มุงกระเบื้องสีใส บ้านข้าอยู่กลางไพร มุงโดยใบตองตึง สู่ซอบเพลงฝรั่ง ข้าชอบฟังเสียงซึ้งเอาตึงตึงตะติดตึง คดีซึ้งก้องป่า บ้านบนดอยบ่มีแสงสีบ่มีทีวีบ่มีน้ำประปาบ่มีโฮงหนังโฮงนวดคลับบาร์บ่มีโคลาแฟนตาเป๊ปซี่บ่มีเนื้อสันผัดน้ำมันหอย คนบนดอยชอบกินข้าวจีบ่มีน้ำหอมน้ำปรุงอย่างดีแต่หมู่เฮา มีน้ำใจ ถ้าสู่อยากกินข้าวสู่ต้องไปไถนา ถ้าสู่อยากกินปลา ก็ต้องไปหาในห้วย ถ้าสู่ปลูกดอกไฟ สู่ได้ใส่เสื้อสวยแต่ถ้าสู่อยากถูกหวย ก็เสียใจด้วยคน บ้านบนดอยบ่มีแสงสีบ่มีทีวีบ่มีน้ำประปาบ่มีโฮงหนังโฮงนวดคลับบาร์บ่มีโคลาแฟนตาเป๊ปซี่บ่มีเนื้อสันผัดน้ำมันหอย คนบนดอยชอบกินข้าวจีบ่มีน้ำหอมน้ำปรุงอย่างดีแต่หมู่เฮา มีน้ำใจ
เหมือนส่งสัญญาณ ว่าจะมีสเก็ตข่าวสั้นทันปรโลก ของ เสียงไม่มีอากาศดีกว่า อ๋อเหรอ ของพระสุรชัยชวนะปัญโยหรือตุ๊หม่ำ วัดบ้านขุน ตอนที่10อัปเดตหลังงานกฐิน ไม่ทราบว่าโลกพระโลกเณรวัดบ้านขุนดูกันอยู่หรือเปล่าจ๊ะ แล้วอยากดูไหมจ๊ะ อยากฟังไหม เดี๋ยวนะช่วยคุมใหญ่นิดหนึ่ง เอาขยะล้านนาก่อน
สิบแหลมสาวแหลมบ่เต้าแหลมใบข้าวสิบเล่าสาวเล่าบ่เต้าเล่าเดือนเกียงสิบเสียงสาวเสียงบ่เต้าเสียงแมงวางสิบจางสาวจางบ่เต้าจางเอราวัณ อายุ10 ปีอาบน้ำบ่หนาวอายุ20 ปีแอวสาวบ่กาย30 ปีบ่นายสงสาร40 ปียาการเหมือนฟ้าผ่า อายุ50 ปีสาวดาบ่เจ็บใจ60 ปีไอเหมือนฟ้านโคก70 ปีบ่หกเต็มตัว80 ปีไข้หัวเหมือนให้ อายุ90 ปีใครก็ตายบอกใครก็ตายจะเอาอันใดไปบ่ได้สักอย่างบ่สวะบ่วางบ่หายมนเศร้า คนบ่เก่าเล่าไว้มาเมิน เอ่ยวัง
ก็อย่าถือสาครูไม่ใหญ่เลยจ้ะ พอสเก็ตข่าวสั้นวันปรโลกก็ฟังพระท่านมา นั่นก็มาเล่าให้นักเรียนฟังต่อ อย่างนี้ดีไหม นี่เนาะ ตอนนี้อ๋อเทวรถทั้งหลายก็แยกย้ายกันไปทิศ นี่จ้ะแต่ทิศทางเดียวกัน นี่เนาะ แต่ว่าคนเราไม่มานนะ แต่ว่ามีเทวรถคันหนึ่งอยู่ที่ทวายอันนี้ โอ้นี่เนาะ ไปทวาย จะไปเอาบุญใหญ่ที่ทวายนี่เนาะ เป็นเทพบุตรสุดหล่อนะ ดีจัง หลังงานทวายไปเอาอีกสามบิ๊กบุญ คนนี้ก็ฟื้นไปเลย แต่สำหรับของ ตุ๊หม่ำนี่เนาะ ลูกพระลูกเณรวัดบ้านขุนดูกันอยู่หรือเปล่าจ๊ะ ดูกันอยู่ไหม นี่เนาะ เห็นไหมจ๊ะว่าตุ๊หม่ำเนี่ย ท่านเดินทางไปแล้ว จะเป็นพระเป็นเณรล้วนตายหมด เป็นโยมเป็นพระเป็นเณรเนาะ ล้วนตายหมดเพราะฉะนั้น ยังมีกายหยาบอยู่ต้องเร่งสร้างบารมีกันนะลูกเนาะ จะเพิ่งไป อยากดูแมวอะไรเนี่ย แม่มีแมวมาให้ดู เพราะของจริงมันอยู่ในตัว นี่เนาะ ของใช่มันอยู่ในกลางกาย นี่นะ ของไม่ใช่มันอยู่ นอกตัวนอกกายเนาะนี่จ้า <coughs> ตอนนี้โอ้นี่ตุ๊หม่ำไปแล้วแบบไม่กลับเลยเนี่ยใส่น้ำไม่เลยครับ
If you listen, you can hear it call. Wailery. There is a river called the river of no return. Sometimes it's peaceful and sometimes wild and free. Love is a traveler on the river of no return. Swept on forever To be lost in the stormy sea.
Wailery.
I can hear the river call.
No return, no return.
No return, no return.
Wailery.
I can hear my lover call, come to me.
No return, no return.
I lost my love on the river, and forever my heart will yearn. Gone, gone forever, down the river of no return. Wailery,
Wailery,
Wailery. He'll never return to me.
No return, no return.
คำถาม ได้ยินกันชัดหรือเปล่าจ๊ะ การที่พี่ตุ๊หม่ำ ท่านอยู่ถึงร่วมงานบุญทอดกฐินวัดพระธรรมกายแล้ว ท่านได้บุญอย่างไรบ้างครับ บุญจากการอยู่ร่วมงานทอดกฐินด้วยกายมนุษย์หยาบ กายละเอียดและกายเทพบุตร ผลบุญที่ได้ จะมีผลแตกต่างกันอย่างไรครับ คืออยู่รับบุญด้วยกายหยาบกับกายละเอียดมีผลแตกต่างกันยังไงเนี่ยนะ ลูกพระลูกเณรนะจ๊ะที่วัดบ้านขุน ท่านอยากทราบเนาะ ดูอยู่หรือเปล่าจ๊ะ คำตอบ การทำทานนั้น เราจะสามารถทำได้ง่ายต้องเป็นโลกมนุษย์ กายที่จะสามารถทำได้สะดวกก็ต้องเป็นกายมนุษย์ กายละเอียดหรือกายทิพย์นั้นทำได้ยาก นั่นก็เป็นสาเหตุหนึ่งว่า ทำไมโลกมนุษย์นี้จึงเป็นสถานที่ที่เหมาะสม สำหรับการสร้างบารมี นักเรียนตามทันไหมจ๊ะ เพราะเป็นโลกที่สามารถทำได้ทั้งทานศีลและการเจริญสมาธิภาวนา ไม่มีกายหยาบเนี่ยมันจะดีอย่างนี้นี่เนาะ ดังนั้นการที่พี่ตุ๊หม่ำ อยู่จนถึงร่วมงานบุญกฐินนั้น ซึ่งสิ่งที่ทำได้ก็คือ พอเป็นกายละเอียดแต่จะเป็นกายทิพย์ การอนุโมทนา ในการทำบุญสร้างมหาทานบารมี ของเหล่ายอดนักสร้างบารมีทั้งหลาย ตามทันไหมจ๊ะ ได้อนุโมทนาบุญผู้ที่มา สร้างบารมีในวันกฐินนั่นนะจ๊ะ แต่ถึงอย่างนั้นก็ตามพี่ตุ๊หม่ำก็สามารถฟังธรรมและนั่งสมาธิได้ เหลือแต่ทำทานนั้นการให้ตั้งกายมนุษย์หยาบ นี่เนาะ คือต้องปรับมาเป็นหยาบก่อน แต่การที่พี่ตุ๊หม่ำอยู่จนถึง ร่วมงานบุญที่วัดนั้น พี่ตุ๊หม่ำจะได้บุญที่พิเศษมากกว่าปกติ เพราะได้ทำการขวนขวาย ด้วยกายในการมาสร้างบุญ กายละเอียดนี่นะจ๊ะ มาร่วมอนุโมทนาบุญด้วยตนเอง ตามทันไหมจ๊ะ เช่นเดียวกันกับการที่เราฝากคนอื่นเข้าไปทำบุญ กับการที่เรามาทำบุญด้วยตัวของเราเอง การฝากคนอื่นเข้าไปทำบุญก็จะได้บุญแค่ในระดับหนึ่ง ตามทันไหมจ๊ะ แต่หากได้มาทำบุญด้วยตัวของเราเองเราก็จะได้บุญไปแบบเน็ตเน็ต เพราะได้ทำด้วยตัวของเราเอง นี่นะนี่แค่อุปมาเท่านั้นนะอุปมา แต่กายหยาบก็ยังได้บุญมากกว่ากายละเอียด อันนี้แค่อุปมานะจ๊ะนักเรียนตามทันไหมจ๊ะ แต่เมื่อกายละเอียดหรือกายทิพย์ได้อนุโมทนาบุญแล้ว ผลบุญจะส่งผลให้เห็นได้ในทันที จะต่างจากกายหยาบตรงเนี้ยกายหยาบ บุญไม่ช่วยมองไม่เห็นเลย นี่ทำบาทตั้งใน2 บาท หรือในแค่5 หลึงอะไรอย่างเงี้ย ที่ทำบาทได้สลึงเดียวอย่างเงี้ย นั่นกายหยาบคือไม่เห็นผลบุญทันที นี่ตามทันไหมจ๊ะ แต่กายละเอียดและกายทิพย์ไม่ใช่อย่างนั้น เมื่ออนุโมทนาบุญแล้วผลบุญจะส่งผลให้เห็นได้ในทันที แล้วพระลูกเณรพระเป็นขุน ตามทันไหมลูก อย่างของพี่ตุ๊หม่ำ คือ เมื่อผลบุญส่งผลให้เห็นทันทีนั้นรัศมีกายพี่ตุ๊หม่ำจะสว่างไสวมากๆ เริ่มตั้งแต่ผิวกาย เห็นเนาะ จากข้างในสู่ข้างนอก อาภรณ์เสื้อผ้า เครื่องประดับ นี่ทีละชั้นทีละชั้นออกมานะจ๊ะ เครื่องประดับอันเป็นทิพย์ เทวรส ก็จะละเอียดสว่างไสวนวลเนียน มอบมอบแมบแมบ นี่วิ่งวิ่งวังวังอย่างนี้นะ นี่น่าดูน่าชมจังบุยเนี่ย อ๋อนี่เนาะ ฟงฟงปิงปิงอะไรเนี่ย ยังไม่ทราบแปลว่าอะไรเลย มอบมอบแมบแมบนี่นะ นักเรียนตามไหมจ๊ะ และในวิมานของพี่ตุ๊หม่ำ ก็จะมีทิพยสมบัติคือ ที่น่าจะดี ก็สว่างแวบๆที่กายกับเทวรสแรงต่างนี่นะ เราต้องบริวารแรงต่างนี้ด้วยนะจ๊ะ แต่ที่วิมานที่อยู่บน สวรรค์นั่นนะ ก็จะมีทิพยสมบัติ ที่ละเอียดประณีต บังเกิดเพิ่มขึ้นอีกแบบมากๆนี่จ้ะ อีกทั้งบุญนี้ยังส่งผลเป็นอายุอันเป็นทิพย์ เพราะอยู่ บนสวรรค์นะก็มีอายุสั้นยาวเหมือนกันนะ เหมือนมนุษย์อย่างนี้แหละ แต่ว่าสั้นของเขาก็ โอ้มันสียาวของเรา เนี่ย หนึ่งวันหนึ่งคืนสวรรค์ชั้นหนึ่งก็50 ปีในเมืองมนุษย์ใช่ไหมจ๊ะ นี่ สมมติอายุสั้นแค่ วันหนึ่ง ในโลกก็หมดไป50 ปี นักเรียนตามทันไหมจ๊ะ ถ้าอายุ สั้นแค่โอ้ไปอยู่บนสวรรค์ได้ชั้นหนึ่งได้10 วัน ในเมืองมนุษย์หมดไป500 ปี ตามทันไหมจ๊ะ นี่ไง ทีนี้บุญเนี่ยส่งผลให้ พี่ตุ๊หม่ำ นี่นะ สามารถอยู่ในเทวโลกได้อีกยาวนาน มากๆยิ่งยิ่งขึ้นไปกว่าเดิมอีกด้วย เป็นต้นจ้ะ ในพูดถึงอายุยังไม่ได้พูดวรรณะสุขะแล้วมันเยอะแยะไปหมดเนาะ ดีไหม เขายืนยันว่ามีช่องนี้ช่องเดียวจ้ะ
DMC ช่องนี้ช่อง
DMC DMC ช่องนี้ช่องเดียว DMC DMC The only one. The only one channel.
ส่วนกายมนุษย์หยาบนั้น สามารถสร้างมหาทานบารมีได้ด้วยตนเองอย่างสะดวก อย่างเต็มที่ และเมื่อทำแล้วผลบุญก็จะเป็นบุญใหญ่ติดอยู่ที่ศูนย์กลางกาย ส่งผลเป็นความสุขความสำเร็จและความถึงพร้อมด้วยรูปสมบัติทรัพย์สมบัติคุณสมบัติ ทั้งในภพชาตินี้และภพชาติต่อไป ซึ่งผลบุญที่เกิดจากการทำด้วยตนเองนั้น ย่อมจะมากมายกว่าการอนุโมทนาบุญเพียงอย่างเดียว นี่นะจ๊ะ เพราะฉะนั้นมีกายมนุษย์หยาบต้องรีบเร่งสร้างบารมีนะจ๊ะ เหมือนมีอาหารอร่อยอร่อยอยู่เต็มโต๊ะ แต่เราทำด้วยตนเองเราก็ได้ทานอาหารอร่อยอร่อยนั้นได้ทั้งหมดเลย แต่ถ้าเราทำแค่อนุโมทนาเราก็ได้แค่ ดมดม นี่นะ หรือชิมชิมนิดนิดหน่อยหน่อยนี่เนาะ สักช้อนสองช้อนนี่นะ นี่แค่อุปมานะอุปมาให้ฟังนะจ๊ะ ตามทันไหมจ๊ะ สมมติว่าได้แค่ช้อนสองช้อน ถ้าแค่อนุโมทนาแต่ถ้าหากว่าทำเองนี่ ได้ทั้งโต๊ะเลย อย่างนี้นักเรียนตามทันไหมจ๊ะ ดีไหม ส่วนคำถามข้อต่อไปจะเป็นอย่างไรนั้นก็คงจะต้องมารับฟังกันต่อ นะจ๊ะ ตอนที่ครูผู้ใหญ่มีเงินตราเวลาและอารมณ์ บวกกับความนิยมของนักเรียน แบบนี้นะ สำหรับวันนี้ธรรมะ is good
Happy children come together, clap your hands and sing with me. Listen to what Buddha says, spread the Dhamma on the way. Sadhu, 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 sadhu to Dhamma. Sadhu, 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 sadhu to Dhamma. Dhamma is good, Dhamma is joy, Dhamma is peace, Dhamma is love.
Dhamma is good. Dhamma is joy. Dhamma is peace. Dhamma is love.
Sadhu, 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 sadhu to Dhamma. Sadhu, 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 sadhu to Dhamma. Dhamma is good, Dhamma is joy, Dhamma is peace, Dhamma is love. Dhamma is good, Dhamma is joy, Dhamma is peace, Dhamma is love. Sadhu, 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 sadhu to Dhamma. Sadhu, sadhu, sadhu. Dhamma is for you and me.